รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
You cannot. Even you you.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ วันนี้เป็นวันที่สองของคุณพ่อกับทีมงานที่ปาปัวตะวันตกของประเทศอินโดนีเซีย เพื่อตามหา นกปักษาสวรรค์หรือ Bird of Paradise ซึ่งจะพบบนเกาะนิวกินีเท่านั้น ในตอนที่แล้วคุณพ่อกับคณะออกจากที่พักตีสี่ครึ่งเพื่อไปเฝ้าดูนก Lesser Bird of Paradise แต่พอเริ่มเล่าเรื่องเวลารายการก็หมดซะก่อน ขอคุณพ่อช่วยเล่าต่อสิคะ
ก็ต้องขอเล่าย้อนกลับไปเริ่มตั้งแต่วันที่สองนะ ตั้งแต่ตื่นนอนตั้งแต่ตีสามครึ่งเพื่อจะได้ต่อเนื่องกัน เชิญติดตามชมได้ครับ
Because the second bill sometimes there more chance here. More second.
หลังจากกลับจากไปขึ้นหอดูนก ในบริเวณป่าของอีเชลฮิล ซึ่งกว่าจะถึงที่พักก็ค่ำมืดแล้ว พวกเราทานอาหารเย็นแล้วก็เข้านอน เพราะวันรุ่งขึ้น ต้องตื่นตั้งแต่ตีสามครึ่ง ทานอาหารเช้าตีสี่ เริ่มเดินออกจากที่พักตีสี่ครึ่ง ไปยังจุดที่นกปักษาสวรรค์ Lesser Bird of Paradise จะออกมาเลือกคู่ ซึ่งขณะนี้อยู่ในฤดูผสมพันธุ์
ไปไหนกันแต่เช้าครับท่าน
ตีสี่ครึ่ง เราเดินจากบ้านพักนะ เพื่อจะไปนั่งบลายเพื่อดูนก อเล็กซ์ซึ่งเป็นเจ้าของที่พักและเป็นไกด์ด้วย บอกว่าพวกเราจะต้องไปถึงจุดเลือกคู่ก่อนสว่าง เพื่อตั้งกล้องให้พร้อมก่อนที่นกจะออกจากรังมาที่จุดเลือกคู่ และนกจะใช้เวลาอยู่ที่จุดนั้นในช่วงเช้าเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น และจะกลับมาอีกในช่วงบ่าย ถ้าเราไปช้าก็จะหมดโอกาสที่จะเห็นลีลาการเลือกคู่ของปักษาสวรรค์ชนิดนี้ เราใช้เวลาเดินฝ่าความมืดโดยมีไฟฉายส่องทาง และใช้เวลาราว สี่สิบ นาทีก็ถึงจุดหมาย อเล็กซ์ก็จัดจุดให้พวกเราตั้งกล้อง แล้วนั่งรอยืนรอจนสว่าง จึงมองเห็นต้นไม้ใหญ่ ห่างออกไปราว หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เมื่อถึงเวลาตีห้าครึ่ง ซึ่งเริ่มสว่างแล้ว นก Lesser Bird of Paradise ตัวผู้ตัวแรก ก็ปรากฏตัวบนต้นไม้ใหญ่เบื้องหน้า ส่งเสียงร้องเจื้อแจ้ว เรียกความสนใจจากตัวเมีย โชว์ขนมีสีสันสวยงาม โดยเฉพาะหางสีขาวยาวเป็นพวง มีขนสีเหลืองแซมช่วงบนอีกสองสามนาทีต่อมา ก็มีตัวผู้ตัวที่สอง บินมาเกาะที่ต้นไม้ต้นเดียวกัน แต่อยู่สูงขึ้นไป ส่งเสียงร้องเรียกตัวเมียแข่งกับตัวแรก มีตัวเมียตัวหนึ่งบินไปมารอบต้นไม้ แล้วมาเกาะที่กิ่งไม้ระหว่างตัวผู้สองตัว แต่ไม่ตัดสินใจเลือกตัวใดเกาะอยู่เพียงครู่เดียวก็บินจากไป ปล่อยให้ตัวผู้สองตัวนั้นส่งเสียงร้องแข่งกันต่อไป Lesser Bird of Paradise มีขนาด สามสิบสอง เซนติเมตร กินแมลงเป็นอาหาร
ได้เห็นนกปักษาสวรรค์ Lesser Bird of Paradise แล้วสวยมากนะคะ คุณพ่อกับทีมงานโชคดีมากนะคะ ที่ได้พบแล้วก็ได้ภาพดีๆมาด้วยค่ะ
พวกเราก็ดีใจนะ เพราะว่าเดินทางกันมาไกล แล้วก็มาตื่นแต่เช้า เดินฝ่าความมืด บุกป่าเข้าไป ตามหานก ก็จนได้พบและถ่ายภาพ แล้วก็ได้สมใจด้วยนะ แต่ว่าซึ่งถ่ายภาพไม่ง่ายนัก เพราะนกอยู่ไกลไม่อยู่นิ่ง แล้วก็ยังมีไม้ใบไม้บังอีกด้วย
ได้มาแค่นี้ก็เก่งแล้วค่ะ หลังจากที่ได้พบ Lesser Bird of Paradise แล้วทำอะไรกันต่อคะ แล้วได้พบนกอะไรอีกบ้างไหมคะ
ช่วงเวลาเลือกคู่ของนก Lesser Bird of Paradise เนี่ยเริ่มตั้งแต่ตีห้าครึ่ง แล้วก็ไปสิ้นสุดในราวหกโมงเช้า หลังจากนั้นอเล็กซ์ก็นำพวกเราเนี่ยเดินบุกเข้าไปในป่านะขึ้นเนินไปเพื่อไปตามหานกชนิดอื่นอีก ซึ่งจะเล่าให้ฟังต่อไปว่าได้พบนกชนิดใดบ้าง เชิญติดตามชมได้ครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า
อเล็กซ์เดินนำพวกเราออกจากจุดที่พบนกปักษาสวรรค์ Lesser Bird of Paradise มาเลือกคู่กันซึ่งอยู่บนที่ราบ เดินลึกเข้าไปในป่าไต่ระดับขึ้นไปตามเนินเขา ขณะนั้นแดดเริ่มออกมา เป็นช่วงเวลาที่นกหลายชนิดออกจากรังไปหากิน จึงได้ยินเสียงนกร้องเป็นระยะระยะขนาดบินอยู่บนท้องฟ้าเหนือเรา อีก สามสิบ นาทีต่อมา อเล็กซ์ก็นำเรามาหยุดพักที่ที่ราบบนเนินเขา ซึ่งมีศาลาเล็กๆให้นั่งพักอยู่หลังหนึ่ง อเล็กซ์บอกว่าที่จุดนี้มีโอกาสที่จะพบนกหลายชนิด จึงให้พวกเราแยกกันถ่ายภาพนกตามอัธยาศัย ซึ่งนกที่พบจะเป็นนกถิ่นเดียวของปาปัวตะวันตก เมื่อถ่ายภาพแล้ว
Okay.
ไม่รู้ว่าเป็นนกชนิดใด ให้นำภาพมาให้เขาดู แล้วจะ บอกชนิดให้ทราบ
And if you want a shortcut, here, we shortcut. It's already in home, but we go around a little bit, maybe see some, the sun already bright. We just go around and then shoot.
นกชนิดแรกที่ผมพบ เกาะอยู่บนต้นไม้ ใกล้กับศาลาที่เรานั่งพัก คือ Red Cheek Parrot หรือนกแก้วแก้มแดง พบทั้งตัวผู้และตัวเมีย อยู่ที่ต้นไม้เดียวกันแต่คนละกิ่ง มีขนาด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ตัวผู้มีหัวสีม่วงและแก้มสีแดง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ ส่วนตัวเมีย หัวสีน้ำตาลและแก้มสีมะกอก สักครู่ก็มาอยู่ด้วยกัน จูจีกันตามภาษานก กินผลไม้และดอกไม้เป็นอาหาร เป็นนกถิ่นเดียวของนิวกินีไม่พบในประเทศไทยนกชนิดที่สองที่พบอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆกัน เป็นนกคักคู คือ Brush Cuckoo ไม่พบในประเทศไทย จึงไม่มีชื่อภาษาไทย พบทั่วไปบนเกาะนิวกินี มีขนาด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม เซนติเมตร นกในทั้งสองภาพเป็นนกตัวเดียวกัน กระโดดจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่ง ถ่ายได้มาสองภาพนกชนิดที่สามพบในบริเวณเดียวกัน คือ Pale-billed Sicklebill จัดอยู่ในประเภทนกปักษาสวรรค์ มีขนาด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า เซนติเมตร มีสัญชาตญาณระวังภัยสูงมาก บินมาเกาะต้นไม้ใกล้ๆ เพียงไม่กี่วินาที เห็นคนอยู่หลายคนจึงบินออกไป แต่ก็ทันถ่ายภาพได้มาบ้าง จุดเด่นอยู่ที่ปากโค้งยาวคล้ายเคียว ซึ่งเป็นที่มาของชื่อไม่ใช่ขนสวยงามเหมือนปักษาสวรรค์ชนิดอื่น พบเพียงครั้งเดียวและไม่ได้พบอีกเลย นกชนิดที่สี่ที่พบเป็นนกเงือกเกาะอยู่บนต้นไม้ไกลมาก คือ Blyth's Hornbill หรือปาปวน Hornbill เป็นนกเงือกชนิดเดียวของเกาะนิวกินี มีขนาดใหญ่มาก เจ็ดสิบหกถึงเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร พบตัวเมียก่อน เมื่อตัวเมียบินไปแล้ว จึงพบตัวผู้มาเกาะอยู่ที่จุดเดียวกัน อีกภาพหนึ่งของตัวผู้พบต่อมาและพบใกล้มาก จึงนำภาพชัดๆมาให้ชม เพื่อเห็นข้อแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ตัวเมียมีหัวสีดำ ส่วนคอของตัวผู้เป็นสีส้มปนเหลือง พบทั่วไปบนเกาะนิวกินีและเกาะใกล้เคียง มีจำนวนมากจึงอยู่ในสภาวะไม่น่าห่วงหรือ least concern นกชนิดที่ห้าที่พบได้แก่ Rufous Belly Kookaburra ซึ่งเป็นนกกระเต็นต้นไม้ หรือ Tree Kingfisher ชนิดหนึ่ง มีขนาด ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสอง เซนติเมตร หัวดำปากขาวคอขาว อกและท่อนล่างเป็นสีแดงปนส้ม ใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้ในป่าไกลจากน้ำ เป็นนกกระเต็นซึ่งไม่กินปลา แต่กินหนู งู แมลง สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก และลูกนกชนิดอื่นๆ เป็นนกถิ่นเดียวของเกาะนิวกินีและออสเตรเลีย
With this.
นกชนิดที่หก ซึ่งพบบริเวณศาลานั่งพักคือ Black Brow Triller มีขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า เซนติเมตร มีหัวดำ คิ้วดำ ตัวผู้อกขาว ตัวเมียมีเส้นขวางสีดำพาดบนอกขาว เป็นนกถิ่นเดียวของเกาะนิวกินี
ค่ะเป้ดีใจกับคุณพ่อและทีมงานที่เดินทางไปถึงปาปัวบนเกาะนิวกินี แล้วก็ได้พบนกปักษาสวรรค์ถึงสองชนิด ก็ที่พบมาก็ได้แก่ Lesser Bird of Paradise กับ Pale-billed Sicklebill หรือว่านกปากเคียว แล้วก็ยังได้พบนกถิ่นเดียวของนิวกินีอีกถึงห้าชนิด
นั่นแค่ช่วงเช้านะ พอได้เวลาอาหารกลางวันเนี่ยอเล็กซ์ก็พาพวกเราเนี่ยเดินกลับไปยังที่พัก แต่ระหว่างทางจะพบอะไรนั้นก็ตามไปดูได้ เมื่อใกล้เวลาอาหารกลางวันอเล็กซ์ก็เดินนำพวกเรากลับไปยังที่พัก แต่กลับอีกทางหนึ่ง ไม่ซ้ำกับเส้นทางขามา แต่ก็เดินอยู่ในป่าเหมือนกันได้ยินเสียงนกร้องหลายครั้งแต่ไม่เห็นตัว เนื่องจากป่าช่วงนี้ค่อนข้างทึบ เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง อเล็กซ์ก็หยุดที่ต้นไม้สูงใหญ่ต้นหนึ่ง
Maybe two doctors
แล้วชี้ให้ดูที่โคนต้นไม้ต้นนั้น มีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งคล้องติดกับลำต้น อเล็กซ์อธิบายว่าเป็นที่นั่งถ่ายภาพ ซึ่งสามารถเลื่อนขึ้นไปตามลำต้น เพื่อถ่ายภาพนก ซึ่งเกาะอยู่บน ต้นไม้ห่างออกไปในระดับเดียวกัน
Even you you eighty kilo and the sixty kilo.
แต่ขึ้นไปได้ครั้งละคนเท่านั้น
With the sign this.
แล้วอเล็กซ์ ก็ขึ้นไปนั่ง
But this bird cannot.
เพื่อสาธิตให้เราดู จุดที่เขามีที่สำหรับนั่ง แล้วก็เลื่อนขึ้นไปบนต้นไม้ เพื่อจะไปถ่ายนกข้างบน เนี่ย
Yeah, they open.
อเล็กซ์ซึ่งเป็นเจ้าของที่ที่นี่แล้วก็เป็นไกด์จะแสดงให้เราดูว่านั่งแล้วขึ้นไปยังไง
The sign for sixty kilo, eighty kilo gram. But this is three big coming already. We must open this.
และบอกว่าถ้าขึ้นไปเกือบถึงเรือนยอดของต้นไม้ต้นนี้ จะอยู่ตรงข้ามกับต้นไม้ ซึ่งนกปักษาสวรรค์ Twelve Wild Bird of Paradise ตัวผู้ จะมาเกาะทุกเช้า เพื่ออวดโฉมและส่งเสียงเรียกความสนใจจากตัวเมีย แต่พรุ่งนี้เช้าเราจะไปขึ้นหอดูนก เพราะมากันหลายคนเพื่อดูและถ่ายภาพนกปักษาสวรรค์หางลวด สิบสอง เส้นช่วงบ่ายหลังอาหารกลางวัน เรามีกิจกรรมถ่ายภาพนกกันต่อ แต่วันนี้เวลาหมดแล้ว ขอไปเล่าต่อในตอนต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับ จุดเด่นของวันที่สอง ที่ปาปัวตะวันตกของอินโดนีเซียเนี่ย เราได้พบนกปักษาสวรรค์ ถึงสองชนิดครับ อย่างที่เราได้ตั้งใจจะมา ชนิดแรก สมกับที่เราตื่นแต่เช้า ก็คือนก Lesser Bird of Paradise ซึ่งนกชนิดนี้เนี่ยตัวผู้ มีสีสันสวยงามมากครับ มีหางเป็นพวงสีขาว แล้วก็มีสีเหลืองแซมด้วย แต่ว่าตัวเมียเนี่ยเป็นเหมือนนกธรรมดา ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกของนกปักษาสวรรค์ คือตัวผู้จะต้องมีสีสันสวยงามมากกว่าตัวเมีย แล้วเช้าวันที่สอง เราก็ออกเดินทางแต่เช้า ก็ได้ไปพบนก Lesser Bird of Paradise ตัวผู้สองตัว ออกมาส่งเสียงร้อง แข่งกันเพื่อดึงดูดตัวเมีย แล้วตัวเมียก็มานะครับ บินมาเกาะที่ต้นไม้ต้นเดียวกัน เพื่อ มาดูตัวผู้ทั้งสองตัว แต่ก็ไม่เลือกใคร อยู่สักครู่เดียวก็บินจากไป นั่นเป็นนกปักษาสวรรค์ตัวแรกที่พบ ตัวที่สอง เราได้พบ ปักษาสวรรค์ที่มีชื่อว่า Pale Bill Sicklebill Sicklebill ถ้าแปลตรงตัวก็คือนกปากเคียว ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ปากเนี่ยเรียวยาวเหมือนเคียว เหมือนเคียวเกี่ยวข้าวเลย ก็ถึงตั้งชื่อเช่นนั้น แต่ว่าเป็นนกที่ระวังภัยมาก เราได้พบเกาะอยู่บนต้นไม้นี่ ไม่ถึงนาทีครับ ไม่นานแล้วก็บินจากไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้พบอีก นอกจากนั้นเรายังได้พบนกถิ่นเดียวของปาปัวตะวันตกในอีกหลายชนิดเลย แต่ที่เด่นที่สุดก็คือนกเงือกครับ ที่ปาปัวตะวันตกมีนกเงือก ที่ชื่อว่า Blyth's Hornbill หรือปาปวน Hornbill และเป็นนกเงือกชนิดเดียว ของเกาะนิวกินี เท่านั้น ก็ดีใจที่เราได้พบ ถือว่าเป็นนกเงือกขนาดใหญ่ครับ ลำตัวยาวถึง เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร นอกจากนั้นเราก็ได้พบ นกถิ่นเดียวอีกหลายชนิดครับ นั่นแค่ช่วงเช้า พอตอนกลางวันเราก็ต้องเดินกลับมายังที่พักเพื่อทานอาหารกลางวัน ส่วนในตอนบ่ายนั้นเราก็มีกิจกรรมดูนก ก็พบนกอีกหลายชนิดครับ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้เวลาหมดแล้ว ผมต้องขอไปเล่าต่อในตอนต่อไปครับ แต่ก่อนจะจากกัน ผมกับเป้และทีมงานต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ซึ่งได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอด วันนี้ผมกับเป้และทีมงานขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลกงามล้ำและมีคุณค่า สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวสร้างมาตรึงตาตรึงใจนิรันดร์ ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาทุกท่าน เพลินเที่ยวชมปล่อยอารมณ์ฝัน เกินคำพันนานา